ให้ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเมื่อหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยอยากจะมีรถไปโชว์สาวที่ตัวเองเนี่ยกำลังตามตื้อกำลังแบบตามก็ลอกก็ติดเขาอยู่นะฮะแต่ปรากฏว่าไอ้รถที่จะไปโชว์เนี่ยดันเป็นรถหลวงนะฮะไปขโมยรถหลวงที่เขาเสียบกุญแจจอดเอาไว้นะครับ จะไปโชว์ทำไมของตัวเองก็ไม่ใช่นะครับอ่ะดูภาพวงจรปิดเลยแล้วกันนะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ในพื้นที่ของสภ.เมืองชุมพรนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยตัวคนที่แจ้งตำรวจมาคือนายประสาทอายุห้าสิบเก้าคุณพี่ประสาทบอกว่าขับรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีเงินนะฮะเป็นรถหลวงครับคือรถของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองชุมพรเอาไปจอดไว้ที่ลานจอดรถสถานีรถไฟจังหวัดชุมพรแต่ผมเนี่ยไม่ได้ดับเครื่องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เดินลงไปรับของที่ฝ่ายรับสินค้าแล้วมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะดูตามวงจรปิดเลยนะฮะนี่มาแล้วครับเดินมาแล้วฮะ นี่รถหลวงเนี่ยจอดอยู่ตรงนั้นอ่าพี่ประสาทเขาขับมานะฮะแล้วไม่ได้ไม่ได้ดับเครื่องด้วยแล้วลงไปแล้ว แล้วปรากฏผู้ชายคนนี้ดูนะฮะ แม่เดินมาวนไปเวียนมาอยู่แถวๆรถนะครับแล้วก็อาศัยจังหวะที่มันน่าจะปลอดคนน่ะ แต่ไม่ได้รู้เลยว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับปลาเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ปลอดคนขนาดนั้นนะตรงนั้นก็เหมือนมีคนอยู่นะฮะแต่เอาละเจ้าตัวตัดสินใจเปิดประตูรถนะครับแล้วก็ขับรถหลวงของคุณพี่ประสาทเนี่ยออกไปทันทีทีนี้คุณผู้ชมฮะเลยมีการตรวจสอบ จี พี เอส ที่มันติดตั้งอยู่ในตัวรถนะครับปรากฏว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยขับรถหลบหนีไปใช้ถนนเส้นทางเพชรเกษมขาขึ้นนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยจากชุมพรขึ้นประจวบนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าเข้าไปทางชายแดนประเทศเมียนมาเลยมีการประสานตำรวจประจำด่านตรวจจุดต่างๆเพื่อสกัดจับเลยนะครับจนกระทั่งคนร้ายขับมาเจอเจ้าหน้าที่ฮะ ไม่รอดครับถูกจับไว้ได้แถวๆบริเวณโรงเรียนตชดคีรีล้อมนะครับในพื้นที่บางสะพานน้อยจังหวัดประจวบ ก็ตรวจสอบการนิพาตอนโดนจับนะฮะเออมาทราบชื่อก็คือคุณวัฒนาอ่านวัฒนานะฮะอายุสามสิบสอง เนี่ยขโมยรถเขาไปวัฒนาให้การอย่างนี้นะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพทำสวนทุเรียนนะทำกาแฟด้วยนะครับบนเนื้อที่หกไร่อยู่ที่บ้านคีรีล้อมที่บางสะพานประจวบเนี่ยแถวที่โดนจับได้นะฮะตลอดที่อยู่ทำสวนที่นี่กว่าสามปีเนี่ย เขาบอกเขาไปปิ๊งฮะไปปิ๊งผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม ห้า โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ไปปิ๊งเด็กม ห้า วัฒนาไม่รู้กฎหมายเลยใช่ไหมเนี่ยเออเขาบอกเด็กม ห้า คนนี้เป็นลูกสาวเจ้าของร้านร้านชำในหมู่บ้านนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัววัฒนาเองก็จะแวะเวียนไปที่ร้านค้าเป็นประจำเพราะอยากจะเห็นหน้าเด็กสาวคนนี้อยากจะพูดคุยด้วยใจมันเต้นนะฮะใจมันเต้นเอ่อแต่ทุกครั้งที่ไปร้านเนี่ยก็ไม่กล้าจะจีบแบบเป็นทางการสักทีแต่พอก่อนจะเกิดเหตุก่อนที่จะไปเอารถหลวงเมื่อวานนี้นะฮะเสพยาบ้าไปสี่เม็ดครับเออแล้วรู้สึกอยากจะหารถสักคันเพื่อไปรับผู้หญิงแล้วเอารถเนี่ยไปโชว์เขานะฮะ โอ้โหพอเสพยาบ้าแล้วกล้าขึ้นมาทันทีเขาบอกว่าหาทั้งวันและไม่รู้จะเอารถคันไหนไปรับสาวปรากฏว่าบังเอิญไปเจอรถหลวงจอดติดเครื่องอยู่ อ่ะเอาซะหน่อยนี่นะฮะแล้วก็จะขับไปเพื่อหาสาวที่ตัวเองเนี่ยแอบปิ๊งกันอยู่ท้ายที่สุดไม่ถึงบ้านเด็กม ห้านะครับมาถูกตำรวจสกัดจับได้ซะก่อนแม่นี่นะฮะอ่ะเอาตัวไปตรวจฉี่เบื้องต้นฉี่ม่วงนะครับก็พบสารเสพติดตามที่เจ้าตัวเนี่ยบอกเอาไว้เลยว่าก่อนจะก่อเหตุเสพไปสี่เม็ดนะครับโดนข้อหาลักทรัพย์นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยส่งตัวที่สภ.เมืองชุมพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ